ครีมลบรอยนะฮะ นี่รถของเสี่ยฮงนะฮะอ่า ลองดูรอยเบียด อันนี้ไม่กินเนื้อสี นะเราจะลองมาดูว่าจะออกไหม <coughs> ลองออกแรงขัดหน่อย อืมมันออกแรงใช้กล้ามเยอะ นะฮะ ขอเพิ่มน้ำยานิดนึง จัดหนักเลยนะฮะ ปกติเขาต้องใช้เครื่องกันนะฮะ นี่ใช้มือ ลองดูนะฮะ ตอนนี้ พ่อค้าหมดแรง อ่า อันนี้ หาไปเยอะ